สวัสดีค่ะทุกท่านมาทำความรู้จักฮีโร่ผู้เสียสละอย่างน้องพอสดับเพลิงกันหน่อยค่ะน้องพอสยอมเรียนแค่หมู่ 3เพื่อให้พี่ได้เรียนมหาวิทยาลัยคนบริจาคครับครั้งจากเหตุการณ์ไฟไหม้กิ่งแก้วที่จังหวัดสมุทรปราการ ได้ฆ่าชีวิตน้องพอสฮีโร่วีรบุรุษดับเพลิงวัยอายุ 19 ปีที่ทุกคนต่างยกย่องให้ว่าเป็นฮีโร่แต่ใครเล่าจะรู้ว่าจริงๆแล้วน้องพอสไม่ได้แค่เสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นครั้งนี้เท่านั้นเพราะก่อนหน้านี้น้องพอส ได้เสียสละอนาคตของตัวเองเพื่อครอบครัวมาแล้วด้วยรายการเรื่องเล่าเช้านี้เปิดเผยว่าดร.ใจตนศรีวังพลผู้อำนวยการรายการสถานีวิทยุสพ. FM91 โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กเพื่อร่วมแสดงความเสียใจกับน้องพอส ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและทางทีมงานได้หัวหน้าอาสาสมัครดับเพลิงทำให้ทราบว่าน้องพอสมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักดับเพลิงมาก่อนหน้านี้แล้ว และด้วยที่เรียนหนังสือไม่เก่งทำให้น้องพอสเอาตัวเองออกมาจากระบบการศึกษาเรียนจบแค่ม. 3เพื่อให้พี่เพชรพี่ชายของน้องพอสได้เรียนมหาวิทยาลัยและตนเองก็มาเป็นนักดับเพลิงโดยวันที่ 5 กรกฎาคม 64 น้องพอสได้จากไปอย่างตลอดกาลแต่เขาได้ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งด้วยจิตใจที่กล้าหาญและเสียสละ ซึ่งทางสวพ. 91 ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องพอสและครอบครัวพร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาจำนวน 100,000 บาทจากกองทุนเหรียญสลึงเพื่อน้องผู้ด้อยโอกาสเพื่อร่วมสานฝันน้องพอสให้พี่ชายของน้องพอสได้เรียนต่อจนจบ อย่างที่น้องพอสตั้งใจและนี้ก็เป็นประวัติวีรบุรุษดับเพลิงหรือน้องพอสฮีโร่ดับเพลิงแอดก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องพอสด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกท่าน